หูโดนตัวแรงมากเพื่อนๆ และมันไม่เหมือนปืนปกติเดี๋ยวกันนะ แพ้แน่เลยว่ะ ต้องสไลด์เพื่อนๆ เพื่อความชัวร์เพราะตัวมันอ้วนขึ้น โอ้ย โอ้โหเกือบตาย โอ้ย ยังรอดครับ <laughs> สไลด์นะเพื่อนๆสไลด์อย่าไปเดินแบบปกตินะ ไม่เหมือนภาคปกตินะนะ โอ้ชุดสีเขียวจ้า ดึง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  You got Rain Fly Create Deadly Rainstorm นะครับ แต่ว่ามันจะมีระยะยิงนะ คือมันไม่ได้แบบกระพริบทีเดียวแล้วไอ้นี่กด start ออกนะครับอ่าได้แทงโก้แบบลัชมารีนนะ เขาเรียกว่าแทงโก้มารีนนะครับอะแดปเตอร์นะ ปึ๊บนี่นะ ก็จะเป็นลัชมา